มาดูนะคะว่าคีร่าเล่นยังไงดูกันเลย ก็พี่แหม่มได้น้องคีร่ามาเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนจะได้รับพร้อมกันนะคะเมื่อทำกิจกรรมนี้ครบเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็มีรับ login นะคะตรงนี้ แล้วก็รอจนกว่าจะครบเปิดอันนี้ให้หมดเรียบร้อยระบายสีให้เรียบร้อยนะคะก็จะได้รับน้องคีร่าไปครอบครองเลยน้องพูดดอกไม้นะคะ อย่าลืมไปทำกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะเพื่อรับน้องมาเล่นกันนะ แล้วเรามาดูนะคะว่าคีร่าเล่นยังไงดูกันเลย
เป็นหมีที่น่ารักเนอะว่าไหม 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 เป็นหมีที่น่ารักเนอะว่าไหม
น้องน่ารักมากเลย น้องน่ารักมากเลยทุกคน น้องคีร่า น่ารักมาก